ในคลิปนี้นะคะเราจะมาสร้างตัว Presentation โดยให้ เอ ไอ ใน Canva เป็นคนสร้างให้ตามหัวข้อที่เราต้องการจะทำงานนำเสนอค่ะ อันดับแรกให้เราไปที่ Canva AI นะคะ เมื่อเราคลิกมาที่ Canva AI เราจะเห็นปุ่มที่มีข้อความว่า Design for me นะคะ เราคลิกไปที่ Design for me ค่ะ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะสร้างสื่อประเภทไหนนะคะ เราจะทำเป็น Presentation คลิกที่ Presentation ได้เลยค่ะ จากนั้นใส่หัวข้อที่เราต้องการเลย วันนี้เราจะให้เขาช่วยสร้าง Presentation เพื่อที่เราจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้มากกว่าเมื่อวานนะคะ เราก็ใส่หัวข้อที่ต้องการจะทำ Presentation ได้เลย How to be better than yesterday นะคะ แล้วก็มาที่ปุ่ม Submit นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยดำเนินการตามหัวข้อที่เราเลือกได้เลย ขณะนี้นะคะตัว Design for me เนี่ยรองรับในส่วนของภาษาอังกฤษ เพราะว่าเขายังมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ภาษาไทยสำหรับฟีเจอร์นี้ของ Canva อยู่นะคะ เราสามารถที่จะไปแปลข้อความที่เราต้องการในภาษาไทยเนี่ยในส่วนอื่นก่อนนะคะ แล้วก็เอาข้อความที่เราต้องการจะทำนั้นนะเมื่อได้เป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเอามาใส่ในตรงนี้เพื่อที่จะสร้าง แล้วค่อยแปลงสไลด์ของเราด้วยคำสั่ง translate ไปสู่ภาษาไทยได้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องกังวลเลย เราไปที่ submit เลยนะคะ เมื่อเรา submit แล้วนะคะ เขาก็จะจัดการนะคะ เพื่อที่จะสร้าง Presentation ให้กับเรา ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย ก็จะเป็นอยู่ สี่ ผลลัพธ์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกลับมาดู Presentation กันค่ะ ระหว่างรอนะคะ สามารถกดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการใช้ Canva ค่ะ ตอนนี้นะคะ สไลด์ทั้ง สี่ ผลลัพธ์ที่ เอ ไอ ใน Canva เนี่ยช่วยสร้างให้เราก็มาแล้วนะคะ อันดับแรกก็คือเราจะเห็นทางด้านซ้ายมือเนี่ย เมื่อเราเอาเมาส์นะคะมาวางบนสไลด์ เราจะเห็นว่าผลลัพธ์เนี่ยเขาทำให้เราทั้งหมด หก สไลด์นะคะ แล้วก็เมื่อเราเลื่อนเมาส์นะคะมาวางในสไลด์ที่สองเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขามีผลลัพธ์ให้เราทั้งหมด แปด สไลด์นะคะ เราคลิกลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงขวามือไป เราก็จะไปสู่ผลลัพธ์ที่สามนะ ผลลัพธ์ที่สามนี่จะมีอยู่ด้วยกัน เก้า สไลด์นะคะ ซึ่งจะเป็นการแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราให้ เอ ไอ สร้างเนี่ย แล้วมันจะมีผลงาน หก หก หน้า แปด หน้า เก้า หน้านะคะ มันก็จะมีสลับสลับกันไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเราเลือกนะคะ ดูหัวข้อที่เราต้องการว่าเออผลลัพธ์ไหนที่ตรงความต้องการเราที่สุดแล้ว ก็จะ คลิกเข้าไปที่สไลด์นั้นนะคะ สมมุติว่าวันนี้หัวข้อที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการผลลัพธ์ที่ สี่ เพื่อนำไปใช้งาน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด สไลด์ เราก็คลิกได้เลยค่ะ คลิกที่ตัวสไลด์ที่แสดงผลลัพธ์ออกมาได้เลย เมื่อเราคลิกนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นสไลด์นะคะ ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นหน้าต่างใหญ่ขึ้น แล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดของแต่ละหน้าแต่ละหัวข้อที่เขาแสดงผลออกมาให้เรานะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีของสไลด์ที่เป็นผลลัพธ์ที่เราเลือกเนี่ย ก่อนที่เราจะเอาไป edit ต่อในตัว Canva นะคะ ซึ่งพอเราคลิกที่ปุ่มบนขวาว่า Use Canva Editor เนี่ย เขาก็จะนำเข้าไปสู่ตัว Presentation นี้ ซึ่งเป็นหน้า Presentation เลย แต่ขณะนี้ซึ่งทำงานอยู่กับ เอ ไอ นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีของสไลด์ที่ เอ ไอ สร้างขึ้นให้เราได้ โดยเราคลิกที่ปุ่ม Color ด้านบนนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเฉดสีให้เราเลือกค่ะ หรือหากว่าเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนสีตามดีไซน์ล่าสุดที่เราทำนะคะ เราสามารถมาคลิกที่แท็บชีตตัวที่เขียนว่า From Recent Design ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นชุดสีของดีไซน์ล่าสุดที่เราทำขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ สมมุติว่าเราเลือกนะคะ เป็นตัวสีที่มันมีถาดสีของตัว Canva อยู่แล้วนะคะ เราเลือกเป็นโทนสีแบบมินิมอลนะคะ ขาวดำเทา อ่า พอเราเลือกนะคะ สไลด์ข้างล่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปตามโทนสีที่เราเลือก ซึ่งเรายังสามารถที่จะคลิกนะคะ เพื่อให้เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆในชุดสีที่เราเลือกด้วยได้นะคะ หรือเรามีโลโก้เราอยากจะให้เขาใช้โลโก้หรือภาพเข้าไปในสไลด์ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ สมมติว่าเราเลือกอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับมาที่ด้านซ้ายเนี่ย เรายังสามารถที่จะให้ เอ ไอ ทำงานกับเราต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราไปคลิกนะคะ เพื่อที่จะเลือกนะคะตัวโลโก้ของเรานะคะ สมมติว่าเราเลือกเป็นโลโก้นี้มา แล้วเราก็บอกเขานะคะว่า use this logo for presentation นะคะ แล้วเราก็คลิก submit เพื่อที่จะให้เขาจัดการกับตัวสไลด์นี้ให้นะคะ เราปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะคะ ระหว่างที่เราให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยแก้ไขเพิ่มภาพโลโก้ของเราเข้าไปในสไลด์ ตอนนี้ เอ ไอ ก็กำลังดำเนินการให้เรานะคะ อ่า ผลลัพธ์ก็ได้ออกมาแล้วค่ะ เขาจะนำโลโก้ที่เราให้ไปเนี่ยเข้าไปใส่ในสไลด์ของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าแรกของตัวผลลัพธ์ที่แสดงออกมานะคะ ผลลัพธ์เนี่ยทุกครั้งที่เราขอให้ เอ ไอ เขาช่วยทำงานนะคะ ใน Canva เนี่ยก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาทั้งหมด สี่ ผลลัพธ์เพื่อที่จะให้เราเลือกนำไปใช้งานนะคะ นี้เราก็จะเลือกนะคะ เป็นอัน อันนี้นะคะที่เป็นโทนสีน้ำเงิน หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราโอเคแล้วนะคะ ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยจัดการสไลด์เลือกสี เปลี่ยนแปลงสีอะไรเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะไปทำงานต่อกับสไลด์ชุดนี้โดยคลิกที่ปุ่ม Use Canva Editor ค่ะ ค่ะ เมื่อเราคลิกนะคะที่ปุ่ม Use Canva Editor เขาก็จะนำเรานะคะเข้ามาสู่ตัวสไลด์ เพราะว่าเราเลือกให้เขาสร้างเป็นสไลด์ Presentation ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาจัดการทำงานต่อนะคะ กับสไลด์ที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราได้เลย ถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยเราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ เราก็ไปที่ Resize จากนั้นก็ไปที่เมนู Translate นะคะ ที่ด้านล่าง เราก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการจะสร้างนะคะ เพื่อให้เขาเปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ ก็มาเลือกที่ Translate to Thai นะคะ อ่า มาพอดีเลย Translate to Thai แล้วก็โทนนะคะของการแปลนะคะ จะให้เป็นแบบต้นฉบับเลย หรือว่าจะเป็นแบบมืออาชีพ หรือเป็น อ่า friendly นะคะ เราสามารถที่จะเลือกโทนของการแปลได้ แล้วก็ปรับนะคะว่าเราจะแปลทุกหน้าไหมนะคะ แล้วก็พอแปลแล้วเนี่ย ก็ให้เขาใส่ไว้ในสไลด์นี้เลย หรือว่าให้สร้างเป็น Copy ขึ้นมาอีก Copy หนึ่งนะคะ เราก็จะเลือกเป็นโทน Original นะคะ แล้วก็แปลทุกสไลด์ แล้วก็ไปคลิกที่ Translate ได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยเขาช่วยแปลภาษาจากสไลด์ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ไปคลิกนะคะที่ Open Presentation ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นการสร้างขึ้นมาอีกสไลด์หนึ่งนะคะ เราสังเกตได้ว่าชื่อใหม่นะคะ ชื่อใหม่ของตัวสไลด์เนี่ยเขาจะมีแต่ละสไลด์ก็จะมีวงเล็บคำว่าไทย ซึ่งถูกแปลจากอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วพอเราไปคลิกที่ไฟล์นะคะ เราจะเห็นชื่อเลยนะคะว่าเขาจะมีชื่อขึ้นมาให้ในสไลด์นี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ไปตรวจสอบค่ะว่าข้อความที่เขาแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไปจัดการนะคะ ปรับเปลี่ยนให้มันเป็น ภาษาไทยแบบที่เราต้องการยังไงได้บ้าง แล้วก็สามารถที่จะไปคลิกนะคะ ข้อความต่างๆ หรือว่าไปเปลี่ยนภาพนะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนข้อความเหล่านี้ที่อยู่บนสไลด์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกมากๆ โดยที่ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องไปใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลมากนะ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะเป็นตัว generative เอ ไอ ที่ช่วยเรานะคะนำเนื้อหาที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมารวบรวมแล้วก็เป็นความรู้ตามสไลด์หัวข้อที่เราให้เขาช่วยสร้าง อันนี้ก็จะช่วยลดเวลานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เขาจะบอกนะคะใน เอ ไอ ทุกตัวจะบอกเราว่า เอ ไอ สามารถผิดพลาดได้ ให้เราเนี่ยตรวจสอบก่อนเสมอ ดังนั้นเราในฐานะของผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชานั้นหรือในวิชาชีพนั้น เมื่อให้เขาช่วยสร้างนะคะ ตัวสไลด์หรือว่าภาพหรือข้อมูลต่างๆให้เนี่ย แน่นอนว่าเราในฐานะผู้เชี่ยวชาญในวิชาชีพหรือสาขานั้น ก็จะต้องมีการทบทวนนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องของเขาก่อน ก่อนที่จะนำไปเผยแพร่นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ และช่วยลดเวลาในการทำงานในการทำ Presentation โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็จะได้สามารถทำผลงานออกมาได้ตรงกับความต้องการมากที่สุด อย่าลืมตรวจสอบก่อนนำไปใช้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ